สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ ใช้ได้กับทุกโพสต์เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เรามาที่ Google นะครับ จากนั้นเพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ -th นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์นะครับ ก็ KMM นะครับจะเป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆมาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ ส่วนหากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ผ่านทาง Gmail ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ พอทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ จะมีบริการของทางเว็บไซต์อยู่ด้านซ้ายมือนี้นะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เพราะบางรายการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์เลยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่แสดงอยู่ในเว็บไซต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ หลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่ทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มคอมเมนต์กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่โหมดให้ที่ Facebook นะครับ จากนั้นในหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนบริการนะครับ ก็เลือกเป็นอันแรกได้เลยนะครับ หากต้องการเป็นคนไทยก็สามารถเลือกอันที่2นะครับผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ คอมเมนต์ต่างชาติราคาถูกนะครับอ่านรายละเอียดครบถ้วนแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ วิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ก็ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์ที่ต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าวิดีโอนะครับแล้วทำการคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ เปิดสถานะเป็นสาธารณะด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ หากทำการปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถปิดได้ตามปกตินะครับนำลิงก์มาใส่เสร็จแล้วก็ให้เราพิมพ์คอมเมนต์ที่ต้องการนะครับ ปริมาณไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เราทำการใส่คอมเมนต์นะครับ ระบบก็จะทำการคำนวณนะครับ ว่าเราได้ใส่ลงไปกี่คอมเมนต์นะครับ ก็ 1 บรรทัดต่อ 1 คอมเมนต์นะครับ 13 คอมเมนต์นะครับ ในตอนนี้ก็ทำการสั่งซื้อนะครับ ก็เพียงแค่ 9 บาทเองนะครับ จากนั้นนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันนะครับ ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาด้วยนะครับ โดยรหัสนี้นะครับ ก็หากเราเกิดปัญหานะครับ ก็นำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินนะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูสถานะของเราได้จากด้านล่างนะครับ โดยให้เราทำการคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คกันนะครับ แต่ก็เพื่อนๆหากยังต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ประวัติการสั่งซื้อของเราก็สามารถดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับจะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะ ปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มี คำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน2ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ Line ID นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ก็ไวจริงอย่างที่บอกนะครับ ก็ผ่านไปไม่ถึงนาที2นาทีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ สามารถคิดคำคอมเมนต์ที่ต้องการได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ